MissionToTheMoonPodcast.
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แท็บ
อ่า
EP 9 นะครับ
EP 9แล้วก็
ตอนหนึ่ง
มาใช้ได้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับ สนุกดีครับ โอเค EP นี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่อง customer หรือว่าลูกค้านะครับ แต่ว่าเป็นคำถาม ชวนคิด ชวนผู้ฟังคิด ชวนพี่แท็บคิด แล้วก็มีเรื่องมากมายที่เราจะไปต่อยอดได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยา
อืม อืม
ครับEP นี้ชื่อว่าลูกค้าอยากได้อะไรกันแน่นะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องลูกค้า ผมมีคำถามหนึ่งมาถามพี่แท็บนะครับ
ครับ
ถ้าพี่แท็บมีพลังพิเศษหนึ่งอย่างนะครับ
อืม
พี่แท็บอยากมีพลังอะไร
คือเพื่อนเห็นโพยไปแล้วแต่ว่า
<laughs>
<laughs> ดันอ่านโพยก่อน
ครับผม
นะครับเอาแต่ถ้าคิดเร็วๆคิดเร็วๆนะ
ครับผม
ก็อาจจะเป็นพลังในการโน้มน้าวจิตใจคนอื่น
ครับขอบคุณมากครับที่กลับมาเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
โน้มน้าวใจคนอื่น ครับอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค จริงๆแล้วอ่ะก็ตามผลสำรวจนะครับ มันมีหลากหลายแบบเรื่องของการย้อนเวลาเรื่องโน้มน้าวเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม อืม
แต่เรื่องที่คนอยากรู้มากที่สุดมีอยากมีพลังมากที่สุดคือเรื่องการอ่านใจ
อืม
เพราะว่ามันเป็นความมิส t ต r รีของมนุษย์
ใช่
และสมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็แล้วแต่การคุยกับลูกค้าหรือแม้แต่เรื่องความรัก
ใช่
ทุกคนอยากอ่านใจคนที่อยู่ตรงหน้าได้มากกันหมดทั้งสิ้นนะครับ
อืม อืม
จริงๆผมมีเทคนิคเล็กน้อยสำหรับการคนที่อยากอ่านใจคนได้นะครับเขาบอกว่า มนุษย์จะรับรู้ว่าคนคนนั้นคิดอะไรอยู่จาก3รูปแบบก็คือคำพูดคิดเป็น
อืม อืม
7% พี่ครับ
ใช่
นะครับน้ำเสียงครับน้ำเสียงตอนที่เราพูดคุยกันว่าแบบมีความกังวลใจหรือเปล่ามีความสบายใจหรือเปล่าเนี่ยคิดเป็น
อืม
38%
อืมโทนนะโทนของเสียงอืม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 
และ โทนเสียงใช่ครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของภาษากาย
อืม
อันนี้สำคัญมาก 55%
ใช่
เราจับ โกหกได้เลย
อืมอืมอืม
ว่าคนคนนั้นรู้สึกอะไรอยู่หรือว่ามีความกังวลชอบหรือว่าโอเค
อืมอืมอืม
appreciate หรือไม่นะครับ 55% มีตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเขากอดอกไขว้ขา
อืม อืม
นะครับแสดงว่าเขามีกำแพงกั้นระหว่างคุณอยู่เวลาคุณคุยกับเขาอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้าเขา มีตาที่เลิ่กลั่กนะครับแบบไม่กล้าสบตาคุณเขาอาจจะเป็นคนที่กำลังรู้สึกอึดอัดแล้วก็พยายามปกป้องความปกปิดความจริงบางอย่างอยู่นะครับหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม
พยักหน้าถี่เกิน
อืม
บางทีเนี่ยเวลาเราคุยกับคนคุยกับลูกค้าเนี่ยแล้วเขาแบบครับครับครับเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรานะแต่เขากังวลอยู่แล้วเขาพยายามคิดตามอยู่ว่า
อืม
สิ่งที่เราพูดมันจริงหรือเปล่า ลองไปสังเกตดูนะครับ3ตัวอย่างนี้สั้นๆก็ได้
อืม แต่อันหนึ่งที่หลังที่พี่อ่านบทนี้นะที่พี่พยายามทำเลยนะก็คือพี่พยายามไม่กอดอกเวลาประชุม คือบางทีมันเป็นท่าที่แบบเราไม่ได้คิดอะแต่เรากอดอกแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงมันเหมือนกับการปกป้องเนี่ยกอดอกนี้มันก็คือการปกป้องตัวเองใช่ไหมกอดอกแล้วถอยเก้าอี้ออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยใช่เลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมจริงๆมันมีอีกหลายอันนะพวกคิ้วคิ้วขมวดนู่นนี่นั่นเลยก็คือความกังวลใจ
เออ แต่อันที่ทำง่ายๆเลยนะพี่ว่าเนี้ยทำง่ายก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้อันพวกนี้มันออกมา positive เนี่ยก็คือ
อืม
เวลาเราฟังใครอ่ะเราตั้งใจฟัง
อืมอืม
อย่าวอกแวกอย่าเล่นมือถืออะไรเงี้ยลูกน้องมาคุยด้วยเล่นมือถือนี่แบบไม่ดีเลยนะแย่มากเลยนะ
ใช่ครับ <chuckles> ครับผม
ต้องแบบเอามือถือไปวางไว้ไกลเลย
ใช่ครับ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมครับหลายคนเคยสงสัยว่าทำไม
ได้ครับ
work from home แล้วเหนื่อยเหนื่อย
เออใช่ๆ
เมื่อกี้สิ่งที่อ้ำพูดมาเนี่ยอธิบายเลย
อืม
เพราะว่าเวลา work from home เนี่ยนะครับเอากรณีปิดเอาเปิดกล้องก่อนนะ
ครับ
จอเล็กนิดเดียวคนเต็มไปหมดใช่ไหม <coughs> ต่อให้คนพูดขึ้นมาจอใหญ่สุดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็นหรือเห็นได้น้อยก็คือ
ครับ อืม
body language ใช่ไหมคำศัพท์ยังอยู่โทนเสียงยังอยู่โทนเสียงก็จะ
อืมครับ อืม
drop ไปหน่อยนึงนะแต่ว่า
อืม
body language เนี่ยพอมันกลายเป็นจอปุ๊บ
ครับ
มันไม่เหมือนนั่งกันแบบนี้ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องออกแรงเยอะขึ้นเพื่อจะพยายามทำความเข้าใจมนุษย์อีกคนหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ
เพราะปกติเนี่ยเราทำความเข้าใจเขาจาก body language อย่างเงี้ยเราชินคือมันอยู่ใน process ของเรานะแต่พอมันไอ้นี่มัน
ใช่ๆ
drop คุณภาพไป body language มัน drop คุณภาพไปปุ๊บ เราเลยต้องพยายามทำความเข้าใจเยอะขึ้น
อืม
และนี่คือสาเหตุที่ทำไมเวลาประชุมที่บ้านถึงเหนื่อยเหนื่อยหลายคนประชุมไป3
เหนื่อย
วันแล้วแบบหมดแรงพี่ก็เป็นเหมือนกันนะผมเหนื่อยมากเลยทำไมเหนื่อยอย่างเงี้ยนี่แหละครับ
เป็นครับ <chuckles> อืม
คือสาเหตุ
โอเคโอ้โฮเออจริงๆอันนี้เห็นด้วยเลยครับ
เพราะว่ามันคือธรรมชาติของการสื่อสารของมนุษย์
อืมโอเคนะครับซึ่ง
ครับ
ใน EP ที่9นี้นะครับ
<coughs> อืม
ณ3ปีที่แล้วมีการสรุปไว้ว่า ถ้าจะเข้าใจลูกค้านะครับหรือว่าอยากอ่านใจเขาได้นะครับมันต้องเริ่มจากอะไรบ้างเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับพี่ท็อป
อืม อืม ครับ
ข้อนี้ คือการตั้งคำถาม start with why
ครับ
เริ่มคำถามว่า ตั้งคำถามว่าทำไมไปเรื่อยๆ
ใช่
จนได้คำตอบที่ดีที่สุดของลูกค้า
อืม
นะครับ เหมือนมันจะมีตัวอย่างของอีลอน มัสก์
อืม
ใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นคือเขาตั้งคำถามแบบไปแบบสุดโต่งมาก
ใช่ อืม
ด้วยการแบบถามว่าทำไมทำไมไปเรื่อยๆแบบ10กว่าครั้ง
ใช่
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นคำถามที่พอใจจริงๆ
อืม
อืมอืม
โตโยต้าเขาก็มีนะ
อืม
5Y อะไรเงี้ยนะแล้วก็
อืม
Design Thinking ก็หลักการนี้มาใช้เหมือนกัน
อืม
นะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้าเขาอยากได้อะไรกันแน่เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณถามทำไมลงไปถึงแก่นมันหรือยัง เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นผิวๆเวลาเราถามนะยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่างที่พี่ชอบเล่าแต่ว่าพี่ขอเล่าอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม
คือ <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาสอนกันในวิชา Design Thinking นะบอกว่า
ครับ <chuckles>
มีสมมุติว่าเราไปเจอลูกค้าคนนี้คือลูกค้าเรา
ครับ
ยืนอยู่ริมแม่น้ำ
อืม
นะ imagine ภาพตามนะยืนอยู่ริมแม่น้ำ เขาก็เหม่ออยู่เนี่ยเราก็เดินไปถามเขาว่าพี่ทำอะไรอยู่อะเขาก็ตอบว่าถ้าตรงนี้มีสะพานน่าจะดี
อืม
เวลาลูกค้าบอกมาแบบนี้ มันมี tendency สูงมากเลยที่เราอ่ะ จะทำตามสิ่งที่เขาบอกก็เขาเป็นคนบอกว่าเขาอยากได้สะพานอ่ะใช่ป่ะเขาเป็นลูกค้า
เออ เป็นลูกค้าด้วย <laughs> ครับ
หน้าที่เราคือตอบสนองความต้องการของคนนี้
ตอบถูกต้อง
ไอเราก็แบบคือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรเยอะ
ครับ
เราก็แบบโอเคได้พี่
อืม
พออย่างนี้พวกเราจะถามต่อว่าเอาอยากได้สะพานแบบไหนอะใช่ไหมมีสะพานแขวนสะพานเหล็กสะพานปูนอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมฮะมันก็จะมี
อืม อ๋อมันจะมี
choice
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยคนก็รู้สึกว่าเอ้ยได้ทำงานตามที่ลูกค้าต้องการแล้ว
อืม
ลูกค้าจะตอบมาอันหนึ่งบอกตอบอยากได้สะพานแขวนเราก็สร้างให้
อืม
คำถามคือ ดีไหม ก็อาจจะดีแต่หนึ่งลงทุนแพงมากใช่ไหม
อืม
สองก็คือว่า ยังไม่แน่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงหรือเปล่าถ้าเราอยากรู้เขาต้องการอะไรจริงเราก็ถามทำไมอีกรอบที่สองเช่น
อืม
พี่จะสะพานไปทำไม
อืม
ลูกค้าก็จะตอบว่าอ๋ออยากข้ามไปฝั่งนู้น ของแม่น้ำใช่ไหม
อา ครับ
พอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเราก็แบบเอ๊ะ การข้ามไปฝั่งนู้นนี่มันมีวิธีเยอะมากนะ
อืม
สะพานก็เป็น solution หนึ่งอะแน่ๆล่ะแต่มันมีเรือด้วยเฮลิคอปเตอร์ด้วยว่ายน้ำก็ได้
ครับ เออ
ขุดอุโมงค์ก็ได้อะไรคือมันมีเยอะแยะเลยสรุปเอาไงกันแน่
เยอะแยะ อืม
ลูกค้าคิดไปคิดมาเออว่ะจริงด้วยพูดถูกไม่เอาละเอาเรือ ถ้าเราเรือเนี่ยเราก็จะถามถ้าเรา
ครับ
basic เราก็ถามว่าเรือเอาอะไรพี่เรือยางเรือพายอะไรแบบนี้ออกไหมอย่างนั้น
อืม
ซึ่งลูกค้าก็จะตอบอะไรสักอันหนึ่งเช่นจะเอาเรือพายเราก็อาจจะเอาเรือให้เขา
ครับ อืม
ก็ดีขึ้นมากว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง
อืม
เพราะเรือถูกกว่าสะพานแล้วก็ลูกค้าก็รู้สึกว่ามันก็ฟังก์ชันได้เหมือนกัน
มันเหมือนกันเออ
แต่ถ้าเราถามทำไมต่ออีก
อืม
บอกว่าเฮ้ยพี่ ถามจริงนะ อยากจะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะขอถามแบบลึกลงไปนิดนึงอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ จะข้ามไปทำไม
อืม
ทำไมต้องข้ามไปฝั่งนู้นด้วย
ครับ
นะครับไอพี่นี่ก็บอกว่าอ๋อคืองี้ แฟนพี่อยู่ฝั่งนู้น นะแล้วก็ไอ้เจ้านายก็ดุชิบเป่งเลยแฟนพี่ก็ไม่ให้กลับมาพี่ก็เลยอยากข้ามไปหาแฟนที่ฝั่งนู้น
อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่าเราก็ต้องถามต่อว่าทำไมถึงอยากไปหาแฟนอ่ะบอกว่าพี่ถึงพี่เหงา
อืม
อยากไปหาแฟนที่ฝั่งนู้น
อืม
เราก็บอกว่า สรุปแล้วเนี่ยนี่เราถามมาสี่ทำไมแล้วใช่ไหม
ครับ
สรุปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของพี่เนี่ย คือพี่เหงาครับ
โอ้
ปัญหาจริงๆของพี่นี่คือพี่เหงานะฮะ
คือจากเริ่มตอนเริ่มที่บอกว่าสะพานจนมาถึงเหงาได้
ตอนแรกจะเอาสะพานนะ สะพาน ตอนหาพี่นี่คือพี่เหงา
อืม
เพราะฉะนั้นพี่จะสร้างสะพานไปก็ได้จะพายเรือไปก็ได้พายเรือแบบจะจมน้ำตายระหว่างทางมันก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่อยากแก้ปัญหาที่พี่เหงาเนี่ย
อืม
มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ คือหาแฟนคนใหม่อยู่ที่ฝั่งนี้อ่ะ
อา
โหลด Tinder เลยพี่มา
<laughs>
จบไม่อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่าในคลาสจริงนะคือโอเคมันเป็นเรื่องตลก
ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ว่า เฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นภาพนะมันเห็นภาพ
พอฟังจบแล้วแบบว่ะ
เออ
จากแทนที่จะต้องลงมือขุดสร้างสะพานเนี่ยเราแก้ปัญหาลูกค้าได้ตรงจุดกว่าด้วย
ครับ อืม
โดยการโหลดแอปเพียงหนึ่งแอปในมือถือ
โอ้เออทุกอย่างมัน
เนี่ย
lean ไปหมดเลยนะ
เนี่ย
เออๆเฮ้ยผมว่าอันนี้เป็นเคสที่ดีมากนะครับ
อันนี้เป็นกระบวนการเนาะเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆจนชินเนี่ยเราจะเริ่ม
อืมๆ
คิดจริงๆว่าเอ๊ะสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันใช่วะ
อืมๆ
มันใช่ไหมนะฮะหรือลูกค้า
อืม
เขาบอกเขาอยากได้อย่างเงี้ยแต่มันใช่เหรอมันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้จริงเหรอ
อืม
พอเราเจาะไปเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มันลูกค้าไม่อยากได้นี้นะฮะ
<chuckles> อันนี้ผมว่าอันนี้เป็นข้อที่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนขายของเลยเพราะว่ามันก็นั่นแหละคือบางทีอะเราตั้งแค่ทำไมเดียวอะเราไม่ตอบโจทย์บางทีมันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่เรามันไปไม่ถึงจริงๆนะไปไม่ถึงใจลูกค้า
อืม ครับ อืม ใช่แล้วบางทีเวลาลูกค้าตอบอะไรมาเราก็เอาบอกว่าโอเคโอเคคือเหมือนกับอันนี้ลูกค้าบอกก็แปลว่าเขาอยากได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเต็มเลยแต่บางทีมันไม่ใช่มันไม่ใช่นะฮะ
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย <chuckles> เออ โอเคครับ ข้อที่2นะครับข้อนี้เนี่ย พูดถึงเรื่องว่า people don't want a drill นะครับ they want a hole
เออ
นะครับหรือไม่มีใครเคยอยากได้สว่านแม้แต่คนเดียวนะครับ พวกเขาอยากได้รูต่างหากหรือว่าลูกค้าอยากได้รูต่างหาก
ใช่ อืมอืม
ลูกค้า มี ฝันที่ปรารถนาจะเติมเต็มบางอย่างนะครับ
อืม
และคุณน่ะควรจะเป็นคนคนนั้นไม่ได้ว่าเอาแบบ
อืม
tools ไปแบบโยนใส่เขาขนาดนั้น
อันนี้เป็นคำพูดของนักเศรษฐศาสตร์ที่ดังมากท่านหนึ่งนะฮะ
อืม
รู้สึกจะชื่อเทโอดอร์ลูวิตมันที่จะไม่ผิดนะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ concept มันคืออย่างนี้ฮะ บางทีเนี่ยเราไปโฟกัสที่ตัว medium หรือว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์มากเกินไปยกตัวอย่างใน
อืม
cosmetic นี่พี่เห็นชัดเลย
ครับ
ในธุรกิจของศรีจันทร์เนี่ยมันก็จะมีเวลาพี่พูดกับทีมงาน
อืม
แล้วพี่จะเอาชอบเอารูปให้ดูอะรูปแบบผู้หญิงทาปากสีแดง
ครับ
พี่ก็ถามว่าเนี่ย ลูกค้าเนี่ย คนเนี้ยเขาอยากได้อะไรเวลาเดินเข้ามาในร้าน
อืม
คนส่วนใหญ่ตอบว่าอยากได้ลิปสติก ใช่ป่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
อืม
ลึกๆจริงๆเนี่ยเขาต้องการปากสีแดงนะครับ
อา
ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกันนะบังเอิญว่าวันนี้ tool ที่ common ที่สุดเนี่ยคือลิปสติก
อืม
แต่ในอนาคตมันไม่แน่ตอนนี้มันมีแล้วนะเครื่อง 3D printer ที่ สามารถที่คุณจะ พิมพ์ทุกอย่างที่เป็นเครื่องสำอางออกมาแล้วใช้ครั้งเดียวหมดเลยได้ แล้วก็ทาบางเครื่องไฮเทคถึงขนาดว่าคุณเอาหน้าลงไปแตะแล้วมันทาให้ด้วยอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ครับ
ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเราต้องคิดกันใหม่ว่าเอ๊ะแล้วลิปสติกที่เป็นแท่งๆอะนะ
เออ
มันจะยังจำเป็นอยู่ไหมเพราะจริงๆของที่ลูกค้าอยากได้เนี่ย มันไม่ใช่ลิปสติกแท่งๆนะมันคือปากสีแดงบังเอิญว่าตอนนี้สิ่งที่ deliver ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือ ลิปสติกแท่งๆ
อืม
ความจริงข้อนี้เป็นความจริงทั้งหมดเลยกับ ของที่เราเห็นในยุคใหม่ๆที่มัน disrupt สิ่งต่างๆยกตัวอย่าง
อืมอืม
Airbnb นี่ชัดมาก
อืม
สมัยก่อนเนี่ย ทุกคนมักจะคิดคือทุกคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็จะคิดว่าลูกค้าต้องการที่พักแบบโรงแรมอะ
ครับ
โรงแรมอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ย
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกค้าไม่ต้องการโรงแรมนะครับลูกค้าอยากได้ที่นอนนะที่ปลอดภัย
อืมอืม
เฉยๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของ Airbnb ที่ทำให้เขาปัจจุบันนี้ใหญ่กว่าทุกโรงแรมเครือใหญ่รวมหมดเลยนะเวลา 5 top 5 อะ
เพราะว่าไม่ ได้โฟกัสถึงแบบของที่เป็นรูปธรรมขนาดนั้น
คือเขาถามจริงๆเขาถามลงไปเรื่อยลึกๆจริงๆว่าจริงๆลูกค้าอยากได้อะไรกันแน่
เออครับ โอเค 2ข้อนะครับผมจับสังเกตได้อย่างหนึ่งพี่แท็บว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนว่าการที่อยากรู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไรมันไม่ใช่เรื่องของสิ่งของเลยนะ
อืม อืม
มันเป็นกลับเป็นเรื่องของ behavior ป่ะ
ใช่
พฤติกรรมต่างๆนานานะครับ2 ข้อนี้ตอบชัดเจนมากนะครับ
อืม
ข้อที่3 พฤติกรรมต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ผมเชื่อว่าลูกค้าจะ
ครับ อ่า
happy ที่สุดถ้าเขาเป็นสิ่งนี้นั่นคือ
อืม
let me first
อืม
หรือ เป็นคนสำคัญของคุณ
ครับ
ทำยังไงให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญที่สุด
อืม
อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ด้วย
ใช่
หรือว่าวิธีการ customize รูปแบบของแพ็กเกจที่คุณขายเขา ของต่างๆนะครับ
ก่อนอื่นต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า ค่าใช้จ่าย
อืม
ในการ รักษาลูกค้าเก่า หนึ่งคน
ครับ
กลับไปหาลูกค้าใหม่หนึ่งคน
อืม
หาลูกค้าใหม่ แพงกว่าเยอะมาก
ใช่
แต่เชื่อไหมครับว่าในบรรดางบ marketing มโหฬารของบริษัทไหนใช้ในโลกนี้ เอาไว้ retain customer จริงๆอ่ะประมาณสัก 2-3%
อืม
ในขณะที่ 48% อ่ะเอาไปโฆษณาเพื่อหาลูกค้าใหม่
อืมอืมๆ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเอาพี่ยกตัวอย่างแล้วกันว่าเราจะเห็น
ครับ
ไม่พูดสินค้าของบางอย่างที่ลูกค้าใหม่ได้ดีกว่าลูกค้าเก่าเคยเห็นไหม
อืม
แบบเราเป็นลูกค้ามา10 ปีอะ
อืม
เรื่องดีมันมีแพ็กเกจหนึ่งออกมา ที่ดีกว่าที่เราใช้อยู่อะ
มีความ มันก็จะมี
แล้วก็ไม่ให้เราด้วยนะบอกว่าต้องเป็นลูกค้าใหม่เท่านั้นอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เห็นบ่อยเห็นบ่อยไม่อยากพูดชื่อ
ครับ
product ทุกคนคงนึกออกว่าคืออะไร
<laughs>
แต่ใช่ไหม
ครับ
เราก็แบบทำไมวะ
มันมีแน่นอนอะผมว่ามันจะมี bias ในใจแน่นอน
แน่นอน
อืม
คือเอาอย่างอ้ำเห็นแล้วไม่คิดหรอทำไมอ่ะใช้มาตั้ง10 ปีอ่ะ เราไม่ให้เราใช้ด้วยนะไอ้อันเนี้ยครับคือตรงกันข้ามเลยนะเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม อืม
ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าที่เขาเคยซื้อของเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วเขารู้สึกว่าไอ้บริษัทนี้มันดูแลเขาดีเนาะ
อืม
เขาจะมีเหตุผล ไม่มากในการย้าย
อืมอือๆๆ
จริงๆ คือแรงต้านมันจะเยอะถ้าเราดูแลเขาดี
ครับ
เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหจะไปอันใหม่ก็ลำบากนู่นนี่อะไรก็ดีนู่นนี่เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เขาเป็นคนสำคัญเนี่ย
เออ service เขาก็ดีนู่นนี่นั่นครับ ครับ
ใช้ ถ้าพูดถึงในแง่ของงบประมาณนะฮะใช้น้อยกว่าการไปหาลูกค้าคนใหม่เยอะมาก
อืม ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยทีมเนี้ยจึงควรจะต้อง ใส่ investment ลงไปเยอะๆมากขึ้นจากสถิติเนี่ยมันน้อยมาก
อื มๆๆ ครับ
ครับ
โอเค ข้อที่4นะครับ
ครับ
ลองตั้งคำถามถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการใหม่อีกทีหนึ่งจริงๆคล้ายๆเรื่อง
อืม
why แหละ
ใช่ใช่
นะครับก็คือ บางครั้งก็ยังไม่รู้จักลูกค้าดีพอนะครับแล้วสิ่งที่มันจะเป็นตัวแปรสำคัญคือการเก็บ
อืม
research
ถูกต้องถูกต้อง
อืมๆ
แล้ว เก็บข้อมูลก็เรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
การวิเคราะห์ข้อมูลนี่สำคัญมาก
อืมๆๆ
บางที่นะข้อมูลเพียบเยอะมากเลยโอ้ report เป็นตั้งๆเลย
ครับ
แต่ว่าไม่เคยมาหาความเชื่อมโยงกัน เราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะตอนนี้ทำไมเราขายของไม่ค่อยดี
อืมๆๆ ครับ
นะครับบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่า <coughs> สภาพอากาศสมมุตินะสภาพอากาศเปลี่ยน
อืม
พฤติกรรมของคนเปลี่ยน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเดิมทีเนี่ยรถไฟฟ้ารถสาธารณะมันไม่ดีอยู่มาวันหนึ่งสมมติพี่ฝันนะสมมติกรุงเทพเกิดโอ้โหระบบรถสาธารณะยอดเยี่ยม
อืม อืม
นะฮะ ของที่มันเคยขายดีบางอย่างมันจะขายไม่ดีของที่
อืม
เคยขายไม่ดีบางอย่างมันจะขายดีมาก
อืม
นะครับ ถ้าเกิดรถสาธารณะดีมากสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ครับ
คนจะซื้อรองเท้าใหม่เยอะขึ้น
อืม
เพราะรองเท้าโดยเฉพาะคนที่ต้องแต่งตัว formal
ครับ
นะ มันต้องตัว formal พอรถสาธารณะดีปุ๊บคุณก็อยากเดินคุณก็อยากใช้รถสาธารณะใช่ไหมมันประหยัดกว่าเร็วกว่าไม่ต้องหาที่จอดรถไม่ต้องรถติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องปวดหัว
อืม อืม ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือรองเท้าเอาจากของผู้ชายเนี่ยรองเท้าหนังที่ใส่ไปทำงานตามออฟฟิศพวกเราใส่รองเท้าผ้าใบเราก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่รองเท้าหนังอะ
ครับ ครับ
รองเท้าหนังที่ใส่อะ
อืม
มันเดินไม่สบายเลยครับ คุณ
อา
ลองเดินสัก19,000รองเท้าหนังอะเอามันใช่ไหมมันเจ็บอะมันกัดนู่นกัดนี่
<laughs> ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด product ใหม่ขึ้นมาเช่นที่ญี่ปุ่
อืม
นเนี่ยอย่าง ASICS อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะเขาก็จะมีรองเท้าที่หน้าตาเหมือนรองเท้าหนัง
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันคือรองเท้าผ้าใบซึ่งทำยากนะ
นุ่มๆ
นุ่มๆเลย
สบายๆ
ของผู้หญิงก็มีผู้หญิง
อืม
หนักกว่าอีกต้องใส่ส้นสูงโอ้โหแล้วเดินวันละ
อืม
ญี่ปุ่นอาจจะเดินวันละ10,000 29,000นะ
ครับ
เพราะว่าเขาใช้รถสาธารณะเยอะใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ถนนเขาเอื้อด้วยแหละ <chuckles>
ถนนก็เอื้อใช่แต่หมายถึงว่า ถ้าเมืองไทยเนี่ยวันหนึ่งมันเอื้อแบบนั้น
อืม
ไอ้รองเท้าส้นสูงที่คุณผู้หญิงใส่ขับรถไปทำงานน่ะ
ครับ
คุณเดินไม่ไหวหรอก
ใช่เออ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี product ใหม่ออกมา
ครับ
เป็นรองเท้าที่หน้าตาเหมือนรองเท้าส้นสูงแต่จริงๆแล้วพื้นที่ของมันออกแบบสำหรับการเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อืมอืมๆๆๆครับ
เราก็ต้องดูว่าความต้องการพวกนี้มันเกิดขึ้นมาอย่างไง
อืมๆ
ครับ
ก็เป็นมันส่งเสริมกันแหละอยู่ในโครงสร้างตรงนั้นนะครับโอเค
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง อืม
นี่ข้อนี้ผมว่าลองถอยออกมานิดหนึ่งข้อ 5นะครับแล้วเราลองมาดูข้อนี้กันก็คือ
อืม ครับ
ลงพื้นที่ชนะใจตลาดใหม่
อืม
<laughs> อันนี้เหมือนหาเสียงเหมือนกันนะ
คล้ายๆหาเสียงคล้ายหาเสียง
คล้ายใช่ครับก็คือเขาบอกว่าบางทีอ่ะไปที่คุณแบบ ได้ลูกค้ามาแล้วแต่ว่าไปไม่ถึงลูกค้าที่แบบสักทีหรือว่ารู้สึกว่าไม่เข้าใจเขาสักที หรือจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าในตลาดของคุณนั้นอ่ะมันครบไปแล้ว
อืม
แล้วมันจะมีตลาดอื่นๆที่เป็นตลาดใกล้เคียง ข้างๆที่เรายังสามารถไป explore ต่อได้แต่ว่าเราไปโฟกัสแค่กลุ่มเดียวแล้วมันจบไปแล้ว
อืม ใช่
เหมือนหนังสือเล่มนี้จบไปแล้วอะแต่ว่าคุณไม่ยอมเริ่มที่จะแตกลาย product ออกมาสักทีอะไรเงี้ยครับ
อืม
มีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมครับพี่ครับ
การลงพื้นที่เนี่ย เอาว่ากันคืออย่างนี้หลังๆนี่พี่อ่านหนังสือพวกไอ้ management เนี่ยนะตั้งแต่คุณซิกเว่หรือใครหลายคนเนี่ยเขาก็สอนเหมือนกันหมดนะบอกว่าอย่าคิดงานในห้องประชุม
อืม ครับ <laughs>
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องจริง
ครับ
คือนอกจากงานบางประเภทเท่านั้นนะอยากคิดงานห้องประชุมไม่มีประโยชน์นั่งประชุมกันมึงไม่รู้เรื่องหรอก
อืม ครับ
เอาไปเดินให้หมด
อืม
ลงไปเดินให้หมดเนี่ยอย่างในกรณีของคุณซิกเว่สมัยที่แกเป็น CEO อยู่ที่
ครับ
dtac แกก็ไปแวะตามร้านค้านู่นนี่
อืม
ลงพื้นที่จริงหรือว่าอย่าง CEO ของโค้กเขาก็บอกเนี่ยไปถึงเขาก็ไม่ต้องไปเขาไม่ไปดูดีลเลอร์ใหญ่อะ เขาก็นั่งรถไปเขาบอกจอด
อืม
เนี่ยแล้วก็ลงไปดูร้านค้าจริงๆอะ
เออ
ว่าร้านค้ามีโค้กไหมป้ายอยู่ตรงไหนเขาอยากได้อะไร
อืม
ไอ้เนี่ยแหละคือการลงพื้นที่จริงๆคุณจะเข้าใจคุณจะเห็นนะว่า
อืม
สิ่งที่คุณนั่งอยู่ในห้องประชุมอะฮะ มัน
ใช้
ไม่ได้อะคุณไม่เข้าใจ
อาจจะใช้ไม่ได้อืม
ซึ่งขออนุญาต ถ้าเกิดว่าภาครัฐฟังอยู่ <laughs> เหมือนกัน
ครับครับ
คือคุณจะแก้ปัญหารถเมล์รถสาธารณะฟุตบาท
อืม
โดยการนั่งประชุมอยู่ไม่ได้
ถูกต้อง
คุณจะไปคือคุณไม่เข้าใจครับ
อืม
เพราะว่า ขออนุญาตนะครับด้วยความเคารพนะฮะคือท่านทั้งหลายเนี่ยเดินทางโดยมีรถยนต์ส่วนตัวและรถนำตำรวจเคลียร์ทาง
อืม
คือ มันไม่ได้อะครับ
มันคนละ feel เลย
คืออาจจะมีคนมารายงานท่านโอ้ตอนนี้เนี่ยรถเมล์แน่นมากเลยฟุตบาทไม่ดีอย่างนี้แต่ว่ามันต่างกันมากเลยถ้าเกิดท่านไปเดินแล้วขาพลิกด้วยตัวเอง เอาจริงๆ
ครับ
จริงไหม
จริง
มันต่างกันมากจริงๆปัญหาถูกแก้แบบ
อืม
เร็วเลย
ใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ พอแล้วแค่นี้แหละ
ว่า <laughs> ชอบจริงๆครับโอเค
<laughs> นะฮะ
นะครับ นี่คือ 5 ข้อนะครับมีสรุปให้สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าอยากได้อะไรกันแน่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกท่านนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast.